สวัสดีครับ ผมนายรวิน พงษ์วรรณ เลขที่สิบเจ็ด
สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ คำพันธ์ เลขที่สิบสามครับ
วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องทำไมโรคอ้วนถึงเกิดเบาหวาน เพราะเซลล์ไขมันไม่ได้เป็นแค่โกดัง แต่เป็นแหล่งยุทธศาสตร์ในการหลั่งฮอร์โมนมากมาย เพื่อพูดกับหลากหลายอวัยวะ โรคอ้วนทำให้เซลล์ไขมันเก็บไตรกลีเซอไรด์จนกระทั่งเซลล์แบ่งตัวไม่ไหวแล้ว จึงขยายเซลล์จนเบียดกันไปมาทำให้เซลล์ไขมันที่แออัดสู่ภาวะเครียด ประหนึ่งชุมชนแออัดที่แย่งทรัพยากรกัน เนื้อเยื่อไขมันที่จะคอยหลั่งสารยับยั้งการอักเสบไอดิโพเนคติน เมื่อแออัด พยายามหลั่งสารกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันมาช่วย เช่น สารก่ออักเสบ สารลดการทำงานของอินซูลิน เพื่อให้น้ำตาลในเลือดสูง มาช่วยระบบภูมิคุ้มกัน ดังนั้น
ดังนั้นเนื้อเยื่อไขมันที่มันเครียด หลั่งสารก่ออักเสบมากมาย และผลจากการอักเสบอ่อนๆ แต่เรื้อรังนี่แหละทำให้เนื้อเยื่อต่างๆพากันดื้อต่ออินซูลิน เพราะช่วงที่ร่างกายอักเสบจะเน้นการเพิ่มน้ำตาลในเลือด เท่านั้นยังไม่พอ ตอนช่วงที่ไม่ได้กินอาหาร เซลล์ไขมันที่มีไตรกลีเซอไรด์จำนวนมากจะถูกย่อยสลายจนได้กรดไขมันเยอะกว่าคนปกติ รวมทั้งคนที่เริ่มมีอาการดื้ออินซูลินแล้วยิ่งสลายรุนแรง ผลคือ เหล่ากรดไขมันที่เข้าเลือดมากเกินไปทะลักเข้าสู่เซลล์ตับ กล้ามเนื้อต่างๆ ซึ่งถ้าได้รับไปแล้วใช้กรดไขมันไม่ทัน กรดไขมันนั้นจะสร้างพิษได้ ทำให้เซลล์นั้นเกิดภาวะเครียดและลดการตอบสนองของอินซูลินในที่สุด สรุป โรคอ้วนเซลล์ไขมันแออัดจนเครียด สอง หลั่งสารก่ออักเสบและสลายกรดไขมันเยอะ สาม เนื้อเยื่อต่างๆพยายามดื้อต่ออินซูลินและเกิดโรคเบาหวานในที่สุด นี่คือสาเหตุทั้งหมดทำไมคนอ้วนถึงเกิดโรคเบาหวานครับ ขอขอบคุณครับ